สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ก่อนนอนคืนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 2:00 แล้วก็คือว่ายังไม่ง่วงเลยนะ แต่คิดว่าอยากจะประกอบGUNPLAง่ายๆ ตัวเล็กๆ ง่ายๆนะ เป็น Entry Grade นะนี่ นะฮะ เป็น Entry Grade นี้เลย หน้าตาก็แบบแปลกๆนะเฮียเคยเอาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะฮะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันเป็นEntry Grade อยู่ใน Gundam Breaker Battle Rogue นะครับผมก็คือว่าเป็นตัวที่พิเศษหน่อยคือเฉลิมฉลองนะฮะตัว Battle Rogue ตัวนี้นะฮะเป็นนี่ RX78 นะ US Gundam American Type นะเท่มากนะนี่อ่ะ ซูมให้ดูหน่อยนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะก็หน้ากล่องเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นรูปธงชาติอเมริกันเลยนะฮะนี่1:144นะครับผมนะฮะก็มีซีรีส์ ให้ดูสแกนที่ตรงนี้เลยนะฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านข้างนี่ก็เป็นดีไซน์หุ่นของมันเฮ้ยสวยดีเหมือนกันนะเว้ยมาดูฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะฮะก็หน้าตาของกล่องก็ประมาณนี้เฮีย ได้ราคามาอยู่ที่ประมาณ 1,100 หรือประมาณพันต้นๆนะครับราคาแบบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะก็ได้มาจากGUNPLA Supreme นะฮะ แกะกันดีกว่าประกอบกันดีกว่านะทุกคนนะหยิบอาวุธขึ้นมาเน่อ่ะ อันนี้มันซีนมาแบบนี้นะครับผมเฮียดูซิมันเป็นแบบไหน หัวนี่ทุกคนเป็นแบบนี้นะครับผมดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในเป็นแบบไหนนี่เอ้ย มี2ถุงแค่นั้นเองนะครับผมมี2ถุงแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็มีคู่มือนะฮะนี่คู่มือ นะฮะมันก็จะมีเป็นตัว RX78 นี่แหละครับผมแล้วก็มี ความเป็นธงชาติอเมริกันนะขึ้นมานะง่ายๆนะฮะการประกอบของมันก็ไม่มีอะไรมากอ่ะมาดู แผงกันดีกว่าตัวนี้จะเป็นสีขาวๆนะฮะ ขาวแต่ออกจะออกเทานิดนึงนะแผงมี1 2นะครับ4แผงเท่านั้นเองนะฮะก็มีสีเทาสีแดงสีขาว สีน้ำเงินนะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์ลายธงชาติอเมริกันประมาณนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากเพราะมันคือ Entry Grade เว้ยทุกคนนะฮะเอางี้ดีกว่าเราไปดูว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นไงไปประกอบกันดีกว่านะประกอบง่ายๆตามสไตล์ Entry Grade ไปประกอบกันเลยทุกคน ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> ขำนิดนึง เมื่อกี้พูดไปตั้งเยอะเลยลืมกด record ปะโทอ้าว เสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้ครับผม นี่ครับ นะฮะ RX-78-2 US Gundam นะฮะ American Type อ๋อก็ตามคอนเซปต์เลยประกอบเสร็จแล้ว แต่คือว่าตัวเนี้ยมันเป็น based on ก็คือว่าเป็น Entry Grade นะครับ ก็คือว่าเป็น GUNPLA ที่ สำหรับผู้เริ่มต้นสำหรับผู้ที่อยากที่จะเริ่มต้นสำหรับ
Okay.
GUNPLA เนี่ยก็เป็นตัวที่ 1 เลยเริ่มต้นที่ง่ายสุด 2 ราคาไม่แพงนะฮะเพราะว่า บันไดเนี่ยอยากจะลุยตลาดในโซน อเมริกาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีขายใน ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะฮะโดยที่ สำหรับคนที่เอาใจคนที่อยากจะเริ่มเล่นโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องใช้ครีมไม่ต้องอะไรใช้มือบีเอานะฮะก็สามารถที่จะเริ่มเล่นได้ไม่มีการซับซ้อนในการประกอบนะฮะ
Okay.
ประกอบออกมาด้วยดีไซน์ด้วยลักษณะด้วยราคานะฮะมันก็สมราคาและมันก็สวยงามนะฮะสำหรับคนที่เริ่มต้นแล้วคือตัวมันนะไม่ได้เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปเนี่ยสเกลอยู่ที่1:144นะเฮียถ้าเฮียจำไม่ผิด Entry Grade เนี่ยใช่นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Entry Grade ทั่วไปแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ย ด้วย ชื่อของมันก็คือว่าเป็น US American Type นะครับผมนะฮะก็เลยแบบว่ามีดีไซน์ของสีเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปนะฮะอ่ะ based on ของมันก็คือเป็นสีขาวทั้งตัวเลยนะฮะแล้วก็จะมีสติกเกอร์ที่บ่งบอกถึง เป็นลายธงชาติอเมริกันตามชื่อของเขาเลยนะฮะสีน้ำเงินสีแดงนะครับแล้วก็นี่ตรงเท้าก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะเปลี่ยนสลับจากตัวธรรมดาโล่นะฮะจากสีแดงก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะจากตรงดาวจังเป็นสีเหลืองก็เป็นสีแดงนะฮะแล้วก็มีลายขีดเป็นลายธงชาติอเมริกันนะฮะด้วยตัวของมันเองแล้วเนี่ย based on เป็น Entry Grade ธรรมดาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสี บางอย่างไปนะฮะก็คือว่าอาจจะย้อมนิดๆก็ได้แต่คือว่ามันเป็นเวอร์ชั่นพิเศษก็คือเป็น US นะตรงแถบต้นขาก็มีขีดเป็นสีแดงนะฮะบ่งบอกก็คือว่ามีธงชาติอเมริกันก็มีสีขาวสีแดงสีน้ำเงินฟ้าอะไรประมาณนี้นะฮะก็ มาอยู่ในตัวของ RX78-2 ตัวนี้นะฮะตรงเอวจากสีแดงก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะฮะกระโปรงมีขีดเป็นสีแดงนะฮะตรงต้นคอนะฮะก็จะเป็นสีแดงจากปกติเป็นสีเหลืองนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ลายตรงนี้นะฮะก็จะมีลายธงชาติเป็นดาวของอเมริกันนะฮะตรงนี้ก็เป็นนกอินทรีนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะฮะก็บ่งบอกเลยว่าเป็นอเมริกันไทยจริงๆเลยนะฮะเรามาดูจุดขยับตัว Entry Grade นะหัวก็ขยับได้แบบนี้นะฮะ ไหล่ก็หมุนได้แบบนี้แขนนะฮะต้นแขนนะฮะแล้วก็งอนี่ได้แบบนี้เอวก็บิดได้งอข้างหลังแบบนี้ได้กระโปรงขยับได้ข้างๆขยับได้นะครับผมข้างหน้า นะ แทบจะขยับไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ขา งอแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวมันเหมือนมีตัวฝาประกบด้านหลังนะฮะเพื่อให้ความสวยงามเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ ตัว Entry Grade ตัวนี้นะฮะขามันก็ขยับอะไรยังไงได้เหมือน Entry Grade ทั่วไปนะแค่คือมีการเปลี่ยนสีเท่านั้นเองนะฮะเอา
อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ตัวนี้ เฮียได้มาอยู่ที่ประมาณ 1,100 บาทนะครับผม 1,200 บาทนะฮะคือตัวนี้มันเป็นพิเศษคือมันไม่มีขาย น่าจะไม่มีขายในบ้านเราก็คือว่าหิ้วมานะครับผมเฮียได้มาจากร้าน GUNPLA สุพีม หรือกันดั้มสุพีมอะไรเนี่ยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ Entry Grade ธรรมดาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ500 400-500 อะไรประมาณนี้นะจ๊ะก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันว่าตัวที่มันเป็นอเมริกันหรือว่า US Type เนี่ย สีสันมันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยเราไปดูภาพประกอบมันดีกว่าว่าสวยงามแค่ไหนแต่ถ้าเกิด5ดาวนะเฮียก็ให้อยู่ที่โดยรวมนะครับผมเฮียให้อยู่ที่4ดาวแล้วกันเพราะว่า1ราคามันแอบสูงไปนิดนึงเพราะว่ามันเป็น ตัวที่หิ้วมานะครับแต่คือว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดมองถึงสีสันแปลกหรือว่าคนที่ชอบ rx78 เนี่ยก็ถือว่ามันต้องมีก็เก็บไว้นะฮะในคอลเลกชันเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาในอนาคตแล้วมันจะอาจจะไม่มีหรือว่าหายากอะไรประมาณนี้นะฮะก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับผมตัว RX78-2 Gundam American Type นะครับผม ก็หล่อดีเหมือนกันนะเนี่ยด้วยสีสันของมันนะฮะแต่โดยรวมการประกอบหรือ ด้วยองค์ประกอบของมันเนี่ยความพิเศษก็คือ Entry Grade RX78-2 ธรรมดาดีๆนี่เองแต่มีการเปลี่ยนสีแต่โดยรวมก็ถือว่าชอบนะแต่ดาวเฮียให้4ดาวเพราะว่า ราคามันแอบสูงไปนิดนึง 1,000 ถึง 1,200 บาทพันต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ยังไงมันก็ต้องมีเหมือนกันนะจ๊ะเก็บไว้เก็บไว้โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe และแชร์กันด้วยนะครับเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับแล้วก็ใครอยากให้เฮียประกอบตัวไหนก็คอมเมนต์มาครับผมถ้ามีโอกาสก็จะไปหามาและเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ